สวรรค์รออยู่ เกาะนางยวนที่คุณต้องไปสัมผัส เกาะนางยวน เป็นเกาะหนึ่งในจำนวน 100 เกาะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ปลายของเกาะเต่ามองเห็นเป็นเกาะเล็กๆ 3 เกาะ ซึ่งเชื่อมต่อด้วยหาดทรายสีขาวสามสายเสน่ห์ของเกาะนางยวนนั้นมาจากน้ำทะเลสีมรกตที่ใสจนมองเห็นตัวปลาตัวเล็กตัวน้อย เปลือกหอยและปะการังซึ่งอยู่ใต้น้ำอย่างชัดเจน ส่วนกิจกรรมสุดฮิตของที่นี่คือการดำน้ำดูปะการังและปลาสวยงาม เล่นน้ำริมหาดจะว่าไปนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เลือกมาท่องเที่ยวและพักผ่อนที่นี่นั้น เหตุเพราะมีบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว อากาศสดชื่นทั้งยังมีความเขียวขจีของเขาเล็กๆ3เขารายรอบและความงามของท้องทะเลมาบรรจบกัน สำหรับที่พักบนเกาะนางยวนนั้นก็มีให้เลือกหลากหลายตามความชอบ ทั้งรีสอร์ทและบังกะโลที่สร้างเล่นระดับได้อย่างสวยงาม ผสมกลมกลืนกับธรรมชาติอย่างที่สุด ทุกๆหลังจะหันหน้าสู่ท้องทะเลในมุมที่แตกต่างกัน สามารถนอนกินลมชมวิวที่สวยงามได้อย่างสบายๆในวันที่อากาศแสนดี หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่มีใจรักธรรมชาติ หลงรักน้ำทะเลชอบความเป็นส่วนตัวและต้องการพักผ่อนอย่างแท้จริง อย่าลืมมาพักผ่อนที่เกาะนางยวนนะคะ เกาะนางยวนเป็นเกาะเอกชนที่เปิดรับนักท่องเที่ยวขึ้นเที่ยวเกาะ คิดค่าธรรมเนียมขึ้นเกาะ 30 บาท ห้ามนำขวดพลาสติกอาหารกระป๋องเครื่องดื่มขึ้นเกาะห้ามเก็บเปลือกหอยหรือซากปะการัง ออกจากเกาะนางยวน ทั้งนี้การดำน้ำที่เกาะนางยวนห้ามใช้ตีนกบเด็ดขาด นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปเกาะนางยวนได้ โดยเช่าเรือหางยาวจากเกาะเต่ามาที่เกาะนางยวน การเดินทางไปเกาะเต่าใช้2เส้นทางคือจากท่าเรือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดชุมพร ซึ่งจะใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากเกาะนางยวนอยู่ใกล้กับเกาะเต่ามาก ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สุราษฎร์ธานีโทร 077288818 9 และประชาสัมพันธ์จังหวัดโทร 077283970 กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากไปทำอะไรที่เกาะนางยวนมากที่สุด แล้วเจอกันที่เกาะนางยวนนะคะ